ทุกคนครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในช่องของ ZENTYARB นะทุกคน ก็ทุกคนเขาน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับว่าช่องนี้เป็นช่องที่ค่อนข้างดังเลยนะคุณผู้ชมนะในตอนนี้นะคุณผู้ชม นะครับผมก็โอเคครับผมวันนี้นะครับเราครับจะมา reaction เพลงฉบับสุดท้ายนะครับเฟิร์สกับ SARAN นั่นเองนะคนครับ โคตรดีทุกคนพูดแค่นี้ละ อย่าด่ากูนะ <laughs> ตัวแบบ รำคาญผมมากคุณผู้ชมเห็นปะ <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้นะครับก็อย่ามาด่าผมนะเพราะว่าผมก็ นั่นแหละคุณผู้ชมก็อยาก เชียร์ <laughs> ดูดิไฟไม่จะดับตลอดโอเคครับผมก็วันนี้นะครับเราจะไป reaction เพลงนะครับเนาะก็เดี๋ยวไปเริ่มดูกันดีกว่านะครับว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงยังไงนะครับทุกคนจะเป็นเพลงเศร้าเพลงสนุก หรือว่าเป็นเพลงดราม่านั้น ก็ต้องไปลองฟังนะครับโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยละกันโอเคครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไป เชดโด เฮียอย่างตึงกูพูดเลย
Yeah, it's why I be gang gang gang. Ay ฉันจะหน้าซองจดหมายส่งไปถึงคนรักเก่าและนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงความรักเราเขียนตัวบรรจงให้เต็มบรรทัดว่าจะไม่มีวันจะรักลงบนกระดาษ
มา นะครับ 50ไปเลย หมุนฮะ <laughs> หมุนหาทุก
เปียกน้ำตาว่าฉันผิดเองในเรื่องวันนั้นฉันให้จดหมายฉบับนี้เป็นตัวแทน
เฮ้ย
Yeah เพราะฉันคงดีไม่พอจะเป็น your man Yeah และหลังจากนี้จะไม่จำเป็นต้องแคร์ Yeah ว่าฉันจะเป็นจะตายและไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจฉันใช้น้ำตาตัวเองให้เป็นตัวแทนน้ำหมึกทุกอักษรแทนความรู้สึกจดหมายฉบับสุดท้ายจะบอกไอ้ควายมึงไปงี่เง่าที่อื่น
เย
ขอ้โทษที่ฉันคิดถึงเรื่องของเราตลอดไม่ว่าจะนอนหรือว่าจะตื่นเมื่อที่ฉันจับปากกามันสั่นตลอดเวลามองดูที่นาฬิกาและตรีนี่ใกล้จะเช้าไม่ทันจะเอ่ยว่าจาน้ำตาก็ไหลซะแล้วใจก็พังซะแล้วเธอคงจะหลับไปแล้วฉันทำได้เพียงแค่เมาอีกแล้วเคยบอกเธอไว้หรือยังไม่มีสักวันเลยที่ลืมตอนนี้คงถึงเวลาที่ฉันต้องคืนรักที่ยืม
อ้อ
มันอาจจะมีน้ำตาที่เลอะจดหมายไปนิดนึง ลงท้ายด้านล่างจดหมายด้วยคำว่ารักและคิดถึงฉันจะหน้าซองจดหมายส่งไปถึงคนรักเก่าและนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงความรักเราเขียนตัวบรรจงให้เต็มบรรทัดว่าจะไม่มีวันจะรักลงบนกระดาษที่เปียกน้ำตาว่าฉันผิดเองในเรื่องวันนั้นฉันให้จดหมายฉบับนี้เป็นตัวแทน
ฉบับ ถึงคนรักเก่า อุ้ย โด คนรักเก่า ที่สุดอะ
เพราะฉันคงดีไม่พอจะเป็น your man และหลังจากนี้เธอไม่จำเป็นต้องแคร์ yeah ว่าฉันจะเป็นจะตายและไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจนะเธอ
ปัดไปสร้างแผลแต่ผมฝากสร้างกลอนบันทึกลงในน้ำหมึกไว้ที่จาหน้าซองส่งไปให้ถึงตอนที่ผ่านหน้ามองว่าอย่าเพิ่งไล่กันมองแค่อยากนั่งรอให้เธอเดินลงมาและจะมองที่ผมให้ตาชนตาผมก็อยากขอโทษกับสิ่งที่เธอทนมาและผมสัญญาว่าจะเลิกลงไปกับเราก่อนเธอจะเอาเดวาอยากให้เธอมองให้เธอลองคิดให้เธอกลั่นให้เธอกลองวันที่น้ำตาของเธอเนื้อของเธอน้องผมจะเป็นกำลังใจในวันที่ตัวเธอยอมพอรับดูทุกๆอย่างแต่ผมหักบูและจะสู้ในทุกด้านมายอมใจอยู่ทุกวันและผมก็คิดถึงเธอและก็อยากจะจุบปากเวลานานเป็นปีแฟนของผมมันก็จะตามซีดีดันตัวเองจะต้องรายการทีวีแค่อยากให้เธอเห็นและยังมีวันดีๆเหมือนคนอื่นบ้าง
เย้เอาแล้ว มาแล้วไอ้สัตว์ SARAN เอาแล้ว เอาว่ะ มาแล้ว
ชีวิตช่วงนี้แม่งจืดมากอยากจะกินเบียร์แต่ก็เป็นคนดื่มยากตอนนี้เวลาไม่ดึกมากและชายคนนี้ก็กำลังรู้สึกว่า
ฉันจะหน้าซองจดหมายส่งไปถึงคนรักเก่าและนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงความรักเราเขียนตัวบรรจงให้เต็มบรรทัดว่าจะไม่มีวันจะรักลงบนกระดาษที่เปียกน้ำตาว่าฉันผิดเองในเรื่องวันนั้นฉันให้จดหมายฉบับนี้เป็นตัวแทน yeah เพราะฉันคงดีไม่พอจะเป็น your man yeah และหลังจากนี้เธอไม่จำเป็นต้องแคร์ yeah ว่าฉันจะเป็นจะตายและไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจนะเธอ
โห SARAN แรปโคตรเร็วอ่ะทุกคน สุดยอด จบแล้วสุดยอด เย้โอเคครับทุกคนครับก็จบไปนะครับสำหรับเพลงฉบับสุดท้ายของสับยำนะครับ อ่านถูกปะวะสับยำอะไรวะสักอย่างเลยทุกคน <laughs> นั่นแหละทุกคนครับผมก็เป็นเพลงที่แบบอุ้ยบอกคำเดียวเลยว่าเฮ้ย ดี ดีมากมากอ่ะแบบเป็นเพลงที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะถ้าให้เต็ม10ผมให้เลยประมาณ9ครับผม9 9เต็มนะ เพราะว่าด้วยแบบ ด้วยมันคือของจริงอ่ะด้วยแล้วเนื้อหาอะไรเนี่ยมันน่าจะเป็นของจริงเพราะว่าเหมือนเขาแต่งมาจากในชีวิตจริงหรือว่าแต่งมาจากคนที่แบบอกหักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่งได้ดีมากคุณผู้ชมคือผมบอกคำเดียวว่า ใครที่ อกหักกำลังแบบโดนบอกเลิกโดนเทอะไรเงี้ย ฟังเพลงนี้ครับผมฉบับสุดท้ายนะครับพูดคำเดียวเลยว่าโคตรสุดนะคุณผู้ชมนะยังไงทุกคนก็สามารถไปฟังได้ในช่องนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับว่าเพลงนี้สุดยอดจริงนะทุกคนนะแล้วผมอีกอย่างนึงนะครับที่ผมให้9เพราะว่าผมชอบ SARAN นั่นเองนะครับผมเพราะว่าพี่เขาเนี่ยค่อนข้างแรปเร็วแล้วค่อนข้างเท่นะครับผมซึ่ง SARAN เนี่ยเป็นคนที่แบบ เท่แล้วก็แบบแรปเร็วทุกอย่างดีหมดนะครับผมคือแบบโคตรหล่อด้วยล่ะประเด็น นะครับผมยังไงก็ไปฟังเพลงนี้กันได้นะครับในช่องนี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับผมยังไงก็เจอกันใหม่เพลงต่อไปแล้วกันนะครับว่าเป็นเพลงอะไรนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับและขอบคุณทุกคนจริงนะครับผมตอนนี้นะครับยอดวิวของเรานะครับ100,000แล้วครับผมผู้ชม และยอด subscribe เราก็500แล้วนะครับในที่สุดเราก็มาถึงเป้าหมายแล้วนะครับผมยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมเราจะพัฒนาแล้วก็ค่อนข้าง จะลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอให้ถึง 1,000 sub ไวๆเนาะยังก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็ขอบคุณมากจริงครับผมขอบคุณจริงๆครับผมไว้เจอกันใหม่เพลงต่อไปนะครับว่าจะเป็นเพลงของใครแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงนี้ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับทุกคนนะครับขอบคุณมากจริงๆครับผมมากจริงๆครับผมขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณช่องพี่นี้ด้วยนะครับผมช่องพี่เขาเลยนะครับก็กลัวอ่านผิดนะครับผมแซด ยับ ยำเหรออ่านผิดยังไงขอโทษนะครับผมนะก็เฮ้ยก็คือช่องพี่เขาคือแบบ เพลงเด็ดทุกเพลงนะครับผมยังไงก็ไปฟังกันได้นะครับแล้วก็ติดตามช่องพี่ SARAN ด้วยนะครับผมก็ ยังไงก็ขอบคุณมากครับผมยังไงบ๊ายบายครับผมเจอกัน โอเคครับผมแบบพูดเดี๋ยวผมลนไปหมดแล้วเพราะว่าผมขอบคุณทุกคนจริงที่กด subscribe ให้นะครับแล้วกด ไลค์ กดคนดูนะครับผมตั้ง100,000เลยนะครับไม่คิดว่าจะมาถึง 100,000ได้นะครับ100,000วิวเอ้ยเออใช่100,000วิว ทั้งหมดนะรวมทั้งหมดก็คือ100,000วิวผมแบบโคตรดีใจนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมีแน่นอนนะครับ500 sub เนี่ยเราจะมีการเปลี่ยนไอคอนแล้วก็โปรไฟล์ หน้าปกแล้วก็แบบพวกแบบ เดี๋ยวเต็มตัวรอดูเลยนะครับผมโอเคครับทุกคนเราผมไปแล้วบ๊ายบายครับเจอกัน